ยันเหรอ
ยันโคม สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
reaction
คน มนตร์ เวทนะคะ เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของ GMMTV นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ไปดูกันว่าในเรื่องนี้จะมีอะไรน่าตื่นเต้นบ้าง ไปค่ะคุณเจน
ไปแปลว่าอะไร
หากเราจะเจาะสุขุม
จดจ้อง
ต้อง
นรกจะจ้อง
เส้นจัง
จดสู่เราใช่ไหม
เชสเปียร์
อะไรวะเนี่ยทำไมมันดู
นันโนะ
น่ากลัวจัง เออเออเออ feel feel
คิดถึงนันโนะแปลว่าการศึกษามีหลายแง่มุมมากเลยอะ
อุ้ย
โทษครับ
ไม่ใช่การศึกษามีหลายมุมทำนักเรียนนักศึกษานี่คือแบบ
แก เมื่อกี้คุณครูที่มาใหม่ใช่ปะ อืม รู้สึกจะชื่ออาจินมั้ง
อาจิน คิดถึงอะฟิลชีวะเลย
ทำไมต้องอย่างนี้วะ ทำไมต้องแบบหลังค่อมวะ
โค้งเกินไป
เอาแล้ว แต่พิมพ์ดูหน้า ดูหน้าแบบหมายถึงวิ
ยันเหรอ
ยันโคม ไม่ใช่
อืม
เฮ้ยแบบพอแต่งหน้าแบบนี้ดู character เปลี่ยนเลยเนาะ
ทำไมมึงคิดถึง The Gifted ที่เป็นพลังผมหยิกๆอะเหรอ
ไม่ใช่ คือกูรู้สึกแบบ
อ่อนโยนลง
ให้ feel แบบต่างต่างประเทศอะแล้วเราเข้าไปในห้องเรียนคนอื่น เอ้า
แต่มืดแล้วนะข้างนอก
คืออะไรวะเนี่ย ประตูปิดเออตกใจนึกว่าประตูกระแทกใส่หน้า
ไม่ใช่แต่มันสลับแล้ว
เฮ้ยมึงน่ากลัวนะเว้ยเวลาอยู่โรงเรียนตอนดึกๆอะ
ไม่ใช่แต่เมื่อกี้มันเข้าไปมันเหมือนสลับ part แล้วเนี่ย
อะไรอะ
ไม่รู้ค่ะไปจับอะไรกูแล้วแต่ขนลุกอะ
ขึ้นสนิมด้วยอะไม่คมแน่เลยอะไรเสียงดนตรีไทยคืออะไรอะผู้หญิงเหรอ
จากผู้สร้างเนี่ย The Gifted
กิฟเต็ดโอ้ย เอฟโฟ
และเอฟ โฟร์
แก ตอนเนี้ยโรงเรียนเรามันผิดปกติจริงๆนะเว้ย วันก่อนอีวันห้องหนึ่งก็เครียดจนลุกขึ้นมาแทงครู ไหนจะเรื่องสระว่ายน้ำเมื่อวานอีก
ชอบ
ก็อย่างที่ครูบอกปะวะ โรงเรียนเราแม่งเคร่งเรื่องสอบเกินไปว่ะ
เชี่ยเลย
โรงเรียนเราก็เรียนหนักจริงนะเว้ย ปีที่แล้วก็เหมือนจะเป็น
อุ้ยอย่ากัดเล็บ
เลือดออก
ฟ้า แกโอเคป่ะ โอเค
เลือดออกนะ
อ่านหนังสือกันต่อเถอะ
มีแมลงเหรอสู่โลกใบใหม่
ประกาศ ประกาศ ขอให้นักเรียนทุก นออกจากสถานศึกษาทันที และโปรดอยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประกาศประกาศ
ที่ความเชื่อ
ความเชื่อ จะกลายเป็นความจริง
แกต้องเชื่อฉันนะเว้ย ฉันมั่นใจว่าครูที่ย้ายมาใหม่คนนั้นน่ะ จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่ๆอะ
ออกไป
แกจะบอกว่าไอ้เรื่องทั้งหมดที่มันมีนี่มันมาจากไสยศาสตร์เหรอวะ ก็ถ้าไม่ใช่ แล้วแกจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ได้ยังไงวะ
ครูสักยันต์นะ
ไอ้เชี่ย
แต่เดี๋ยวก่อนหน้าตอนแรกกู
ขอสารภาพได้ไหม
เฮ้ย
บางครั้งความอันตรายมันก็น่าหลงใหล
เฮ้ย
เพราะมันทำให้เราหัวใจโคตรเต้นแรงเลยอะ
คิดถึงเป้แล้วเพราะกูเพิ่งดูขุนพันธ์มาเลยตกใจเขาทำให้ลืมแล้ว
จริงไหม
ความอันตรายมันก็น่าหลงไหล
เธอเชื่อไหม ถ้าเธอเชื่อ
เชื่อ เชื่อค่ะ
มันจะเป็นจริง
เชื่อละ
เชื่อเชื่อในอาจารย์ทุกอย่างเลยค่ะ
เชื่อค่ะหนูก็เชื่อ
อาจารย์อาจินอาจินอาจินไตหรือเปล่า
กูชอบอ่ะ
มึงทำไมมันแบบว่า
คนมนเวทมีทำของมีอะไรเงี้ยชอบอ่ะ
แล้วคือเขาเข้ามาในโรงเรียนนี้ทำไมอ่ะ
ใช่มาเพื่ออะไรใช่อยากรู้เหมือนกันเอาละค่ะทุกคน
แล้วเพื่ออะไรอ่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูคนมนเวทจบไปแล้วนะคะแล้วก็ขอตั้งคำถามกับซีรีส์ก่อนละกันว่าใน
ดูก่อนละ
teaser ของซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างคือฉันรู้สึกว่าหนึ่งคำถามแรกเลยคือวินมาทำอะไรที่นี่
อ่ะ ใช่ใช่
แล้วทำไมต้องเป็นโรงเรียนนี้ทำไมไม่เป็นโรงเรียนอื่น
เออ
กูอยากรู้แบบนั้นเหมือนกันใช่ทำไมไม่เป็นโรงเรียนกูเพราะว่ากูจะแบบสวดมนต์เช้าเย็นโอมนะโมโอมนะโมพุทโธอะไรอย่างเงี้ย
โรงเรียนเราเองเหรอ แต่เรา พุทธายะ
มูเต
อ่าแต่แบบแต่แบบว่าเราเพิ่งเคยเห็นเนาะเออที่แบบว่าวินอะมีความสักยันต์มีความเป็นมนต์ขลังมีความเป็นขุนพันธ์
ลูอ๋อไม่ใช่ไปไกลละ อื ม อื
<laughs> คือเราเพิ่งเคยเห็นสไตล์นะที่อาจะลงมาในในในเรื่องของแบบว่ามีสายเวทขึ้นมาแล้วแล้วก็
ม อืม เรียกรวมๆว่า
แล้วก็ จี เอ็มเอ็ม ที วี ยังไม่ค่อยเห็นสายเวท
เถื่อน ถูกต้อง
เรียกรวมว่าเถื่อนเลยเหรอ
เรียกรวมๆว่าเถื่อนคนเถื่อนใช่
ใช่ แต่ก็เออแต่ก็ยังหล่ออยู่ยังติดความหล่ออยู่แต่แบบว่า
กลาง
พ่อมดเหมือนพ่อมดอยู่ประมาณนึง
อ๋อได้อยู่
มันมันมันมีมันมีกลิ่นพ่อมดแต่ก็มีกลิ่นแบบจอมขมังเวทอยู่หน่อยนึงที่ความมีความเป็นไทยอะไรเงี้ย
ใช่ แต่มันมีความแบบเจ้าขมังเวทแบบยุคใหม่อ่ะมึงเข้าใจปะ
เออยุคใหม่ใช่เออยุค
แบบตอนแรกอะจับจับพิมพ์แล้วว่ากูว่าขึ้นหน้ามาแบบต้องโหดต้องเหี้ยมแน่เลยพอมาปุ๊บ
โคตรหล่อเลย
ดีมากแล้วพิมพ์พูดยังไงพิมพ์บอกว่าบางครั้งความอันตรายก็น่าสนใจดีนะกูแบบ
เออ ความรันใจ ก็น่าหลงใจเลยน่าหลงไหลอะไรเงี้ยดี
พิมพ์หนูคิดถูกแล้วลูก
ใช่ใช่
<laughs> หนูคิดถูกแล้วลูก
แล้วก็ ชอบความแบบชอบความที่ตัวละครพีมเป็นปริศนาที่ที่ที่เป็นกุญแจอันหนึ่งที่จะไขเรื่องนี้ทุกอย่างว่าปริศนาทั้งหมดอะเกิดจากวินหรือเปล่าโดยที่พีมก็จะเดินเรื่องให้ว่ายังไงยังไงอะไรเงี้ยคือนำคือถ้าเหมือนเล่นเกมพีมก็เป็นแบบเหมือนเมาส์พยายามไปคลิกคลิกอยู่ว่าอ่ะเกิดอะไรขึ้นคดีนี้เกิดอะไรขึ้นจะเชื่อมโยงกับวินหรือไม่อะไรเงี้ยแต่ก็น่าสนใจ
อ่าอ่า อ๋อ แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งอ่ะคือฉันอ่ะคิดว่า
ชอบ บุคคลปริศนาเหรอ
ใช่ฉันคิดถึงบุคคลปริศนาไอ้เสื้อชมพูคือใครมากกว่า
ใช่ที่คลุมหัว
แต่ในอีกนัยยะหนึ่งคือกูคิดว่ายังไงรู้ปะพีมคือเสื้อชมพู เอาอีก
ก็ก็
เนี่ยกูชอบคิดทฤษฎีอะไรแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพระเอกอะไม่ฆ่าพีมนะแต่แค่แบบมึงจงลืมไปซะแล้วดีดนิ้ว
อ่าลืมไป ใช
และดีด่นิ้วแล้วแล้วฉันเลยรู้สึกว่าอ่ะมึงลองสังเกตเพื่อนพีมอ่ะไม่มีใครสนใจอาจินเลยนะไม่มีใครสนใจอาจารย์ที่ชื่ออาจินเลยแต่พีมจะเป็นคนเดียวที่สังเกตตลอดว่าแบบเฮ้ยอาจินทำอะไรอยู่หรือแบบเห็นแบบแบบว่าอาจินทำอะไรอย่างแม้กระทั่งฉากตอนเปิดตัว
เออ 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 อ่า เออ ครูมาใหม่ใช่ไหมคือวินวินชื่อครู
ใช่ แล้วฉันรู้สึกว่าพีมอ่ะน่าจะเคยเจออาจารย์มาก่อนเว้ยแล้วโดนทำให้ลืม
อ่า เออ
ใช่แล้วโดนทำให้ลืมแล้วพอเจอก็เลยรู้สึกแบบเอ๊ะเหมือนเหมือนแบบคุ้นๆนะ
เอ๊ะ เฮ้ยมึง มึงคล้ายคนที่ชื่อแปนที่อยู่ในกระคิดเล่นยังไงก็ไม่รู้เนาะ
แปนเหรอเออเออเออเนี่ย
เออใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าการเปิดตัวมันจะมันจะเป็นอย่างนั้นอีกหรือไม่นะนี่ก็คือเป็นการเดาของคุณเจนแต่ก็คิดว่าเออถ้าถ้าทำก็คือจะคล้ายๆอยู่
ใช่ แล้วแล้วฉากที่นางเอกอะถือสมุดใช่ปะกูคิดถึง Death Note เลยจับสมุดปุ๊บเราเห็นร่างอวตารตัวเองอะมึงเข้าใจปะ
กูอะ เออว่า
ใช่ปะเพราะพอจับปุ๊บเดินเข้าไปในห้องเดินออกมาเห็นตัวเอง จริงแล้วมันแบบเอ๊ะกูหรือเปล่านะอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะ
อุ้ยแต่อุ้ยแต่ต้องน่าติดตามเลยนะ
ใช่เนี่ยถ้าเรื่องราวเป็นแบบนี้นะแต่มึงอย่าลืมคนสร้างคือใคร
ไอ้สมุด
The Gifted The Gifted เคยหลอกเรามาแล้วนะเคยหลอกเรามาแล้วนะผออ่ะ
เก็บเต้ ใช่ ใช่ เราใช่
ผอที่ไม่ใช่ผออ่ะแบบโอ้โห
เราเราก็ต้องดูอีกทีแต่กูคิดว่าแบบสองคนนี้มันเคยต้องถ้าสมมติเป็นอย่างเป็นอย่างเจนฉันคิดว่าอดีตอ่ะเขาต้องเคยร่วมมืออะไรกันสักอย่างเพื่อน่าจะแก้ไขปัญหาในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันน่าจะผิดแผนหรือว่าทำให้ถูกลืมอะไรเนี่ยแหละเพื่อรักษาชีวิตใครสักคนแต่ว่าก็ต้องต้องลองดูว่าไอ้ระหว่างทางอ่ะสมมติว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยปริศนาทั้งหมดมันคืออะไรอะไรเงี้ยเพราะถึงเรารู้แค่ว่าบทเนี้ยทำให้พิมพ์กลับมาจำได้ทั้งตัวพิมพ์เองที่แบบว่าทำอะไรมาแล้วก็ครูที่มาใหม่เองโดยรับบทโดยวินอะไรเงี้ยแต่ระยะทางอะที่แบบว่าเหตุการณ์ต่างๆหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยเออเราอยากรู้ว่าเขาทั้งสองคนอะได้ไปเจอเบาะแสแล้วว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดจากอะไรอันเนี้ยก็น่าสนใจอยู่ว่า
อืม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  ใช่ อืม ใช่ใช่
ดีแล้วก็แบบภาพทุกอย่างมันดีว่ะเพราะเราก็เราไม่ค่อยเห็นจี
เฮ้ยเออเออเออ
เอ็ม เอ็มทำเกี่ยวกับจอมขมังเวทอย่างนี้มาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเป็นจอมขมังเวทยุคใหม่ที่ฉันพูด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าต่อจากเรื่องของรองของ The Series ก็เรื่องเนี้ยแหละที่แบบเออแบบน่าติดตามเพราะว่ามันจะมีฉากลำอ่ะมันจะมีฉากลำฉากอะไรอย่างเงี้ย
แต่มัน เออแต่มัน ฉากลามฉากทำของฉากหุ่นฉากอุ้ยมันดีใช่เรื่องนี้ต้องน่าติดตาม
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วแล้วอย่าบอกแล้วอย่าลืมนะคะผู้กำกับเรื่องนี้คือเคยกำกับ The Gifted มาก่อนนะเคยกำกับเอฟ
เกี่ยวกับด้วยใช่
โฟร์ มาก่อนนะ
มันน่าจะตื่นเต้น
ใช่การนำเสนอของเขาต้องไม่เหมือนคนอื่นใช่นั้นเดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันนะคะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปรับมือ ใช่ โอเค
subscribe เป็นกำลังใจให้กับ The moment chill ด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างคิดเห็นยังไงกับคนมนเวทนะคะทุกคนว่าใครจะเป็นว่าใครจะเป็นอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปคนมนเวทเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปก็สามารถไปกดติดตามดูกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราไปกันก่อนแล้วบ๊ายบาย
อ่ะ